สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูมิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องจังหวะและการร้องเพลงค่ะ แล้วก็จะมีแบบทดสอบนะคะ ประมาณสิบข้อมาให้นักเรียนลองทำไปพร้อมกับครูถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ สิ่งที่กำหนดความช้าเร็วของเพลงนะคะ เรียกว่าอะไร เครื่องดนตรี จังหวะ หรือเสียงคะ อ่า ใครตอบได้แล้วเนี่ยก็ตอบออกมาดังๆได้เลยนะคะ ว่าเราใช้อะไรกำหนดความช้าเร็วของเพลง เฉลยนะคะ จังหวะนั่นเองค่ะ เพลงเป็ดอาบน้ำมีจังหวะอย่างไร นักเรียนน่าจะเคยร้องทุกคนนะคะ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองใช่ไหมคะ อ่า นั่นแหละค่ะ มีจังหวะอย่างไร จังหวะเร็ว จังหวะช้า หรือจังหวะปานกลางคะ อ่า มาดูสิคะว่าตอบถูกไหม เฉลยค่ะ จังหวะปานกลางนั่นเองนะคะ จังหวะใดเร็วที่สุด อ่า นักเรียนจำได้ไหมที่ครูตีฉิ่ง แล้วบอกว่าอัตราจังหวะฉิ่งมีด้วยกันทั้งหมดสามชั้น อ่า ทีนี้ครูถามว่าแล้วในสามชั้นเนี้ยชั้นใดเร็วที่สุดคะ อ่า ชั้นเดียว สองชั้น หรือว่าสามชั้น ใครได้แล้วตอบออกมาเลยค่ะ เฉลยนะคะ ชั้นเดียวค่ะ ชั้นเดียวจะเร็วที่สุดนะคะ จำไว้นะคะ ถ้าสองชั้นจะปานกลาง ส่วนสามชั้นก็จะช้าค่ะ จังหวะเร็วทำให้รู้สึกอย่างไรคะ อ่า เวลาเราได้ยินเพลงเร็วๆ จังหวะที่มันสนุกสนุกอะค่ะ อ่า เบื่อหน่าย คึกคัก หรือว่าเศร้าคะ ข้อนี้น่าจะตอบได้ถูกทุกคนนะคะ คึกคักนั่นเองค่ะ จังหวะเพลงใดทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย อ่า เมื่อกี้ที่ครูบอกไปนะว่าอัตราจังหวะสามชั้น ชั้นที่หนึ่งเป็นยังไง เร็ว ชั้นที่สองล่ะ ปานกลาง ชั้นที่สามจะช้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายก็จะต้องเป็นช้าใช่ไหมคะ เฉลยก็คือ จังหวะสามชั้นนั่นเองค่ะ การอ่านบทกลอนประกอบจังหวะมีประโยชน์อย่างไรคะ อ่า อ่านบทกลอนได้พร้อมเพรียงกัน เข้าใจบทกลอนยากขึ้น บทกลอนจะไพเราะขึ้น สรุปว่าการอ่านบทกลอนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร ตอบได้ไหมเอ่ย ไหนใครตอบได้แล้วยกมือ มาดูเฉลยกันค่ะ เราจะอ่านบทกลอนได้พร้อมเพรียงกันนั่นเองนะคะ การอ่านบทกลอนในข้อใดไม่ควรปฏิบัติ ไม่ควรนะคะ ออกเสียงคำให้ถูกต้อง อ่านตามจังหวะ หรืออ่านให้เร็วที่สุดคะ อะไรที่ไม่ควรปฏิบัติ เฉลยนะคะ อ่านให้เร็วที่สุดค่ะ อันนี้ไม่ควรนะคะ ขณะที่เพื่อนร้องเพลงอยู่เนี่ย นักเรียนจะมีส่วนร่วมอย่างไรคะ อ่า ปรบมือ ตะโกนเลย หรือว่าร้องเพลงแทรกขึ้นมาเลยคะ อ่า อันนี้น่าจะตอบได้นะ เฉลยนะคะ อ่า เราก็ปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนหรือปรบมือตามจังหวะเพลงที่เพื่อนร้องนั่นเองนะคะ นักเรียนควรใช้สิ่งใดประกอบจังหวะในการร้องเพลงจึงจะเหมาะสมที่สุด นำหนังสือมาตีที่โต๊ะ ใช้นิ้วเคาะโต๊ะ หรือนำก้อนหินมาเคาะโต๊ะคะ ในสามข้อนี้เนี่ย อะไรที่เหมาะสมที่สุดคะ อ่า มาดูคำตอบกันค่ะ ใช้นิ้วเคาะโต๊ะนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดในสามข้อนี้นะ จังหวะเพลงมาร์ชใช้สำหรับกิจกรรมใด เพลงมาร์ชคิดดีๆนะ เพลงมาร์ช Pieamsuwan ไงจำได้ไหมของโรงเรียนเราก็มี ใช้ในการเต้นรำ ใช้ในการร้องเพลง หรือใช้ในการเดินแถวคะ เฉลยนะคะ ใช้ในการเดินแถวค่ะ เพลงมาร์ชเนี่ยจะอยู่ในงานกีฬาหรืองานที่ต้องใช้วงโยธวาทิตนะคะ ในการประกอบนะคะ การเดินแถว การสวนสนามนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะสำหรับแบบทดสอบนะคะ ใครตอบถูกได้เท่าไหร่เนี่ยก็จดเอาไว้บ้างก็ดีนะ จะได้รู้ว่าเราได้คะแนนเพิ่มขึ้นไหมจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ ครูก็อยากจะ ขอให้นักเรียนที่ยังค้างงานเนี่ยนะคะ ส่งงานให้ครบตามกำหนดนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่ส่งแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ